สวัสดีครับผม ศุภสินคลีนิคเกษตร กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปพิเศษนะครับ เอฟ ซี ขอมา ก็เลยจัดให้นะครับ เอ่อ มี เอฟ ซี ถามมาว่านะครับ เอ่อวิธีถอด จานไฟ กับคลัตช์สี่หนึ่งหนึ่ง แบบง่ายๆโดยต้องไม่ใช้ตัวดูดทำไงนะครับ เดี๋ยว เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเนาะ นะครับ แต่เครื่องนี้เออยังไม่ได้แกะเลยนะ สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีนี่นะครับ อันนี้เป็นน็อต เอ่อน็อตคัตนี่นะครับคัตคัตสามขานะ นะครับ เอาไว้ต่อออกนะ ตัวที่นี่นะครับ ไป ลุยเลย วิธีนี้จะใช้เป็นการ การเคาะเอานะครับ เคาะให้ออก ครับ นี่จะสาธิตการเอาถอดคลัตช์ก่อนดีกว่านะ หัวน็อตมันตื้นแล้วกัน โอ้โห ยังแน่นนะครับพี่น้อง อืม โอเค เราถอดคลัตช์ก่อนแล้วกันเนาะ นี่นะครับ จะสาธิตวิธีการถอดคลัตช์ก่อน นี่นะครับใส่น็อต ใส่น็อตที่เตรียมมานี่เป็นน็อตคลัตช์นะ เพราะว่าที่เรื่องน็อตนี้เพราะว่าเวลาต่อ ตัวนี้มันเป็นบ่านะมันจะได้มา มาลองกับตัวเกลียวนี่มันจะทำไม่ต้องเกลียวเสียนะครับ คือหมุนลงไปให้สุดเลย เพราะถ้าเป็นน็อตเบอร์สิบเนี้ยเวลาต่อลงไปเดี๋ยวมันเกลียวมันจะเสียนะมันไม่มีบ่าบ่ายันนะครับ สาธิตนี้ก่อนนะ งัด นี่นะครับ งัดอ่า เดี๋ยวขอขอใช้ใช้ใช้ขาวนะครับ ใช้เท้านะ นี่ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะครับ นะครับ ออกไหมนี่ เรียบร้อยครับ ออกละนี่การถอดคลัตช์ง่ายๆนะ ถ้าเกลียวก็ไม่เสียด้วยนะครับ สมมติว่าถ้าคลัตช์มันมันแน่นมากนะครับ เอาโซเนกเนี่ย ฉีดฉีดแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะ แล้วก็ค่อยๆเคาะออกมันแล้วก็งัดค่อยๆงัดนะครับเดี๋ยวก็ออกเองนะ โอเค ต่อไปเป็นจานไฟนะ ตัวนี้ไม่ใช้ตัวดูดนะครับ อันนั้นอันนี้อันนี้ผมจะไม่งัดแต่ผมจะเคาะๆรอบๆนี้ นี่นะครับ วิธี ระวังคีบมันหักเลย ดูซ้ายมันจะแน่น ถ้าแน่นก็นี่เลย ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง พักหนึ่ง เดี๋ยวเคาะ งัด ถ้ามันไม่ออกก็นี่เลย เหมือนเดิมครับน็อต นี่ หมุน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  นี่ถ้ามันไม่ออกก็ ใช้วิธีเดียวกับ คลัตช์เลยนะครับ ตอก กระแทกตรงกลาง นี่ ออกละนะครับ ง่ายๆครับ โดยไม่ต้องใช้ตัวดูดอะไร เสร็จแล้วก็หมุนน็อตออกมา ปั๊บ เรียบร้อยครับ เป็นวิธีง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะนำความรู้อะไรดีๆมาฝากนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ